สวัสดีครับวัยรุ่นไทยลอง มาเดินเมืองลียงโอ้
เข้าไปออกซ้ายน่ะ
มีแต่ชายฉกรรจ์ <laughs> เมืองเขาสะอาดสะอาดดีนะครับผม สวัสดีเจ้าของช่องอ้ายอาทลั่นทุ่งนะครับ
ซอย
สิพามาซื้อตั๋วเครื่องบินกลับไทยนะครับ กลับช่วงปีใหม่ สไตล์ฝรั่งต้องเดินอย่างเดียวจอดรถไกลๆ ฮะ
ใช่นั่นจะออกกำลังกายดิ
แม่นเขามักเดินอีหลีเดะครับ แต่ก็สังเกตว่าเราข้ามทางสิเขาบ่กล้ามาตำเดะ
เขาต้องจอด
เขาต้องจอดชะลอให้เรา เมืองฝรั่งครับผม เป็นเมืองที่แบบคนมักเดิน คนสัญจรเดินอย่างเดียว
เดินอย่างเดียว
เนี่ยรอเบิ่งรถไฟเขา อ่ะ รถไฟราง อยู่นี่แบบชาวอพยพหลายเนาะ คนผิวสีนะ
เมืองแขก
เมืองแขก
พวกแขกอาหรับเยอะ
อ่ะ แม่น้ำโซน โอ้ เดี๋ยวจะพาไปดูแม่น้ำ ดูครับเมืองเขาสะอาดสะอ้านรอไฟสัญญาณ โอ้ อ้าวเสียงรถอุบัติเหตุ รอนะครับ มันมืดมันนั่นเขาเอิ้นว่าภาพพอดีห่มนะ เอาเขาไม่รอไฟแดงเลยไหมกล้อง เดินอย่างเดียวเพื่อนละ ดูป้ายเขา เดี๋ยวเราจะพาไปเจอแม่น้ำโซนนะครับผม อันนี้อาจจะเปลี่ยนรถทีมงานโอลิมปิกเลยนะครับผม กว้างใหญ่มากเลย
เดี๋ยวต้องบรรยากาศ ไปยางรอก็ไปอาบแม่น้ำ แดดร้อนมาก ไฟสู้มาก
อาบแดด เนี่ยวิวนี่ได้เลยนี่
น้ำโซน
เบิ่งพุ่น เนี่ยวิวติดแม่น้ำมีสระ
เขาก็จะมี ร้องโรงแรม อันนี้ก็จะเป็นโบสถ์อิหยังเขา
กิจกรรมเขา
ใหญ่มาก แต่ว่า แดดมากตอนนี้นะ
ไอ้พาถ่ายรูป ให้คุณ
ทำอะไรอยู่
น้ำเย็นสบาย มันหลับลมชมวิวนะครับผม จะถ่ายไปเรื่อยๆครับผม ก็คือต้องมามองด้วยตาเปล่าจะเป็นเมืองที่สวย
หารูปให้แต่งนี่ก่อน
กว้างใหญ่อีหลีครับผม โบสถ์เมืองเขา
น้ำใหญ่มาก เจ้าพระยา
ก็คือแม่น้ำเจ้าพระยานั่นล่ะ อ้ายว่าแม่น้ำเจ้าพระยากว้างกว่านี้นะ
กว้างกว่า
เนาะ กว้างกว่านี้หลายเติบอยู่นะครับ แต่ว่าน้ำเขาใส
แต่ว่าแม่น้ำมันนี่ก็ยาวกันเด้
มาตั้งแต่ปารีสอะ เขาว่าไหลตั้งแต่ปารีสลงมา คือว่า ยาวใหญ่ ดูธงชาติของเขาเอกลักษณ์มันเป็นถนนคนเดินนะครับผม ถนนคนเดิน เราก็มาเดินอาบแดด
อาบแดด
เราทำงานเราก็อาบแดดไปในตัวมาเที่ยวเราก็ต้องอาบแดด
อาบแดดเหมือนฝรั่ง
อือหือ จะสวยไหมครับผมเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งผู้สาว ว่าเขาจะยิงบ่ผู้สาว เนี่ยเขาบ่หันเลยว่ะ ผู้หญิงแถวผู้สาวเมืองนี้
ยิง ยิง
<laughs> แซวสาวเนาะเอิ้นแซวสาวเนาะ
พูดว่าพากันฮ้อน
ขาวจั๊วะ
ที่สิบ่ไกลเขาหมดว่า
บ่ไกล
เขาอยู่ไปบ้านเอเชียอยู่เด้
เบิ่ง เขาขี่สกูตเตอร์ มันเป็นเมืองที่ใหญ่มาก
ร้านขายของอาหารเอเชียอยู่ใกล้ๆนะ สิไปซื้อมาม่าเกาหลีต้ม
หาลูกค้าเดะนี่
แม่น
อ่ะ ถามราคาไหมเรา
เดือนธันวา
เดินชมเมืองครับวันนี้ ถือว่าเป็นประเทศที่แบบ
เมืองแบบคนหลายชนชาติ คนหลายชนชาติ อยู่เมืองแม่น
คนหลายชนชาติ แล้วเขาก็ชอบเดินพร้อม
อืม
เบิ่งในพู้นเมืองเขา
ชอบย่าง
สะอาดสะอ้าน มีเรือให้นั่งด้วยนะครับผม ดู กว้างใหญ่มาก ช่วงนี้เป็นช่วงโอลิมปิกด้วยนะครับผม แข่งขันโอลิมปิก เราก็ได้แต่ เชียร์ทีมชาติไทยของเราเหมือนเดิม